สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิ มื้อนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ เชียงรากนะครับ เชียงรากน้อย เด้อเด้อ นี่ครับ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยครับ มื้อนี้เราสิ พามาชม รถไฟครับ อันนี้รางรถไฟเด้อครับ รางรถไฟ ขึ้นไปทางอยุธยาไปทางพุ่นครับ อยู่เชียงรากน้อยไปทางอยุธยาครับทางพุ่น แล้ว ตรงนี้ สิเป็นชานชาลาสถานีครับ อันนี้เชียงรากน้อย ครับผม ไปทางพู้นครับ ทางพู้นสิแล่นเข้าไปใน ทางกรุงเทพครับ เข้าไปกรุงเทพเข้าไปสถานี พู้นล่ะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางพู้นล่ะ ไปทางหัวลำโพงพู้นล่ะครับ ทางพู้นล่ะ เข้าไปทางใน ตอนนี้อยู่ สถานีเชียงรากครับ แต่ว่าตอนนี้รถไฟบ่ทันเข้าเด้อครับ เราต้องไปเบิ่งว่าสถานลอยเวลาเพิ่น มีจักโมงแหน่ครับผม เดี๋ยวครับไปเบิ่งครับ นี่ครับ กำหนดเวลาเดินรถเที่ยวขึ้น ล่องสถานีเชียงรากน้อยตามนี้ครับ
พี่เอรู้แล้วพี่เอรู้แล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้าก่อนจะมาหนูก็คุยกับพี่เอพี่เอเขาก็ถามว่าน้ำน้ำเรือมันเข้าไหมบอกเข้าพรุ่งนี้ก็มันรั่วเข้าอีกนั่นแหละพี่เอเขาก็เลยโวยวายก็บอกว่า
ตามนี้ครับผม นี่คือบริเวณรอบๆสถานีเชียงรากนะครับ ก็มีการก่อสร้างมีแคมป์หรือเปล่าครับนั่นเป็นบ้านพัก กำลังก่อสร้างครับบริเวณรอบๆครับ นี่ครับ มีที่ออกกำลังกายครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆครับ บริเวณข้างๆ รางรถไฟนะครับมีที่ออกกำลังกาย ครับผม นี่ครับ สถานีเชียงรากน้อยครับผม สถานีรถไฟเชียงรากน้อยครับ ทางโน้นมาจากพุ่นละเด้อครับมาจาก อยุธยามาจากลพบุรีอิหยังทางพุ่นล่ะครับหนองคายอิหยังก็ผ่านมาทางนี้ล่ะครับ มาจากทางอีสานผ่านมานี่เบิดครับ เนี่ย ตอนนี้ รถไฟบ่ทันเข้าครับสิเข้ามาฮอดนี่อีกประมาณ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงครับสิมาฮอด สถานีเชียงราก น่าจะมีอีกสองขบวนครับที่จะมาฮอดเวลาประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงครับประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงครับ เนี่ยตอนนี้เพิ่นก็มีการก่อสร้างปรับปรุงอิหยังอยู่ข้างๆโอ้ครับไปทางพุ่น เห็นบ่ครับ นี่คือสถานีเชียงรากน้อยเด้อครับ ผู้ใดอยากเข้าไป กรุงเทพบ่อยากขี่รถโดยสาร ถ้าอยู่เขตบริเวณแถวนี่ครับแถว ประตูน้ำพระอินทร์แถวเขตนวนครแถวหยังออกมาขึ้นได้ครับแถวนี้ ออกมาขึ้นรถอยู่แถวนี้ครับมาขึ้นรถไฟอยู่สถานีเชียงรากน้อยครับ มาขึ้นนี่ สะดวกสบายครับรถไฟตรงเวลาเป๊ะๆครับ บ่มีเลท เลทบ่เกินห้านาทีครับถ้าว่าเลทกะ นี่ครับประมาณ นู้นครับทางพุ่นครับ ถ้ารถไฟมา เพิ่นจะบ่ให้มีหยังข้ามถนนหนทางเลยครับเพิ่นสิปิดไว้แล้วไฟแดงมันสิขึ้น ตรงนี้ครับ ไฟแดงตรงนี้ มันสิขึ้นมา เตือนว่ามีรถไฟเข้ามาขึ้นฟิล์ม มีเสียงเปิด โหวดเปิดวอมาครับทางพุ่นมาจากทางพุ่นล่ะครับทางพุ่นมาจากอยุธยา สิไปอยุธยาก็มาขึ้นรถไฟอยู่นี่ก็ได้ครับ ขึ้นไป บ่กี่บาทครับค่าอัตราค่าโดยสาร ถูกครับ ถูกกว่า รถยนต์ถูกกว่ารถแท็กซี่แน่นอนครับ เห็นเสาตอม่ออยู่นี่ หรือว่า รางรถไฟ ตัวใดผมก็บ่ มั่นใจครับตัวนี้ เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้ เขาเอิ้น รถไฟชานเมืองครับถ้าออกมาแถวนี้ สถานีเชียงรากน้อยต่อไปก็เป็นพุ่นแล้วครับอยุธยาแล้วขึ้นไปทางพุ่น ถ้าแม่นไปทางพี่ครับอันนี้ก็เข้าไปกรุงเทพครับ โอ้โหมันก็สิผ่านสถานี นวนคร สถานีธรรมศาสตร์ครับสถานีย่อยธรรมศาสตร์แล้วก็เข้าไปพุ่นละครับ รังสิตไปพุ่นละทางในพุ่นนะครับ นี่ครับเครื่องบินครับ ในระหว่างนั่งรอดูรถไฟ เครื่องบินก็ผ่านมาครับผมเข้าดอนเมืองเด้อครับตอนนี้เด้อ โอ้นครับมาแล้วครับ ขบวนมาจากต้นทางกรุงเทพครับ ขบวนนี้ขบวนสองศูนย์หนึ่ง ต้นทางกรุงเทพปลายทางพิษณุโลกเด้อครับเด้อขบวนนี้ครับ มาฮอดสถานีเชียงรากน้อยเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับผม เพิ่นก็สิมาจอดรับผู้โดยสารอยู่สถานีนี่ครับสถานีเชียงรากน้อยนี่ครับ นี่ครับผม จอดแล้วครับ ผู้โดยสารขึ้นปื๊บเพิ่นก็สิไปพุ่น ว่างครับบ่ค่อยมีผู้โดยสารครับช่วง ว่างหลายครับ โอ้มีเสียงอยากรบกวนหลายแนวครับ ผู้โดยสารขึ้นแล้วเพิ่นก็สิเดินทางต่อครับ ว่างครับแต่ละตู้แต่ท้ายๆก็พอนี่อยู่ ครับ เออแล้วเพิ่นก็สิเดินทางต่อครับ ผู้โดยสารขึ้นแล้ว ไปทางพิษณุโลกครับ ไปแล้วครับไปแล้วออกเดินทางแล้วครับ ยาวๆเลยครับ ผู้โดยสารกับตู้ได้ท้ายกันหลาย ฝรั่งกันหลายครับ ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม มีแต่ผู้ โดยสารที่เป็นต่างชาติครับ ส่วนใหญ่นี่ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วครับ เพิ่นมาเที่ยวไงโอ้มีแต่ฝรั่งครับหลายเลย ผ่านไปแล้วครับ สถานีเชียงราก ปลายทางพิษณุโลกครับขบวนนี้ครับผม สถานีเชียงรากน้อยครับ โอ้นครับมาแล้วครับคุณเสียงเปิด โหวตเปิดหวอมาแล้วครับคุณเสียงแตรอย่างดัง นี่ครับ มาแล้วครับขับมา ขบวนนี้ขบวนสองหนึ่งสองครับ ต้นทางตะพานหินบ้านนาปลายทางกรุงเทพครับผม นี่ครับ มาแล้วครับผม มาจอดรับผู้โดยสาร นี่ครับ นี่ก็มีแต่ฝรั่งคือกันครับผู้โดยสารฝรั่งหลายครับเข้ากรุงเทพครับ ตะพานหินครับ ต้นทางตะพานหินปลายทางกรุงเทพเด้อครับนี่เด้อ ผู้โดยสารก็บ่หลายปานใดครับ อันนี้ครับ ทางนั้น ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ ตะพานหิน เสร็จก็พร้อมเดินทางต่อครับผม นะครับ เดินทางต่อแล้วครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีครับ ต้นทางตะพานหินปลายทางกรุงเทพครับ ขบวนสองหนึ่งสอง ผู้โดยสารบ่หลายครับ เข้ากรุงเทพ ไปแล้วครับ ผ่าน สถานีเชียงรากน้อยไปแล้วครับผม เข้ากรุงเทพครับ สถานีเชียงรากน้อยครับ ครับเป็นการเดินทางอีก วิธีหนึ่งที่ผมว่าสะดวก และปลอดภัยที่สุดในการเดินทางครับในการเดินทางไปมา เพราะว่ารถไฟครับเพิ่นมีมีทางเฉพาะของเพิ่นเป็นรางนี่ครับ ตรงเวลาครับ เฮากำหนดเวลาที่ชัดเจนได้ ว่าสิฮอดจักโมงจักโมงปลายทางเฮา บ่มีเลทครับ เป๊ะๆครับรถไฟปลอดภัยสูงความปลอดภัยสูงครับ แล้วก็นั่งกินลมชมวิวไปครับ ตาม รายทางข้างทาง อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งวิธีการเดินทางอีกวิธีหนึ่งที่ผมว่าสะดวกสบายและผมก็มัก มักจะใช้วิธีนี้ในการเดินทางครับ มันอาจสิบ่เย็นคือกันกับนั่งในแอร์รถยนต์แต่ว่า มันก็เป็นลมธรรมชาติครับ ผู้ใดมักแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งก็ต้องนั่งรถไฟแบบนี้แหละครับเดินทาง ม่วนครับเดินทางแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ก่อนล่ะครับ อันนี้อยู่สถานีเชียงรากน้อยเด้อครับ นี่ครับสวัสดีครับ